สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจฟครับ วันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการครับ และข้างหลังผมครับนี่ Toyota Revo สองจุดสี่ แต่เสียดายเป็นปี สิบเจ็ด นะฮะ ต้องบอกก่อน แต่มีอะไรพิเศษ นี่ครับตัวนี้ครับ หลงมาไงไม่รู้ครับ Toyota Revo ครับ สองจุดสี่ J ครับ ปี สิบเจ็ด นะฮะ สองจุดสี่ J พัท ปี สิบเจ็ด นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ ได้เป็นตัว สี่ ประตูนะฮะ แต่คันนี้พิเศษแน่นอนนะฮะคันนี้ ขอเกินราคาก่อน คันนี้ราคาเอาเรื่องอยู่ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ทำไมราคานี้ฮะ เพราะว่าเลขไมล์หลักหมื่นนะฮะ บอกเลยเลขไมล์หลักหมื่น แล้ว warranty เลยเนี่ยได้เต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประกันเครื่องเกียร์ครับ สองปี สองหมื่น โลครับ ฟรีจัดฟรีโอน ฟรีค่าดำเนินการได้เช่นเคยครับ รวมถึงครับ บริการส่งฟรีทั่วประเทศนะครับผม ที่สำคัญครับ ประกันโครงสร้างครับ หากเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ น้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถัง เลขเครื่องไม่ตรงกอไมล์รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ เพราะว่าคันนี้ไมล์น้อยจริง เดี๋ยวจะคิดว่ากอไมล์นะ ไม่ใช่นะ ไม่ได้กอไมล์ ไม่มีครับ ของเราไม่มีเรื่องแบบนี้นะ ก็คือ ซื้อขายกันตรงไปตรงมาชัดเจนครับ มาแพงก็ต้องแพงครับ มาถูกก็ได้ถูกฮะ แค่นั้นง่ายๆ ปี สิบเจ็ด ครับ ไมล์หลักหมื่นนะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน ตัวรถค่อนข้างเรียบร้อยสวยงามดีเลยครับ นี่นะ ร่องรอยเนี่ยมีน้อยมากนะฮะ รถผ่านการใช้งานมาระดับหนึ่งจะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้นะฮะ แต่มีน้อยเนี่ยก็มีแบบร่องรอยทั่วไปเนี่ยรอยเนี่ยพวกนี้ขัดออกนะครับ มาดูภายในกันนี่ ให้ดูด้านหลังก่อน เบาะตึงเลย นี่นะ ตัวเบาะตึงๆสวยๆเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้ใช้นะฮะผ้าหลังคาครับ โอ้โห สวย สวยกิ๊บเลยสะอาด ไปดูตัวภายในนะครับผม นี่นะ ตัวกระจกพับไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะก็มียุบยุบบ้าง นี่นะในงานตามตรง แต่แผงข้างสวย หัวนุ่งหัวน็อตอะไรดีเลยนะ แล้วก็นี่ไฮไลท์ของเขาครับคันนี้ เอ้ย ไมล์สี่หมื่นนะ ไม่ใช่แปดหมื่นนะ ไมล์สี่หมื่นแปดโอ้โห สี่แปดสี่สี่แปดนะครับผมคันนี้เลขไมล์สวยเลยนะฮะ วิทยุบลูทูธได้ โอ้โห แล้วไมล์สี่หมื่นกว่า คันนี้ เกียร์ธรรมดา ห้า speed นะครับผม มี eco mode มี power mode โอ้เอาเรื่องเลยฮะคันนี้ ต้องบอกเลย ไมล์สี่หมื่นกว่า โอ้โหฮะ ใครที่ได้ไปคุ้มเลยครับ สี่ประตูไปสี่หมื่นกว่า แล้วคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะ ขอบอก อาจจะลืมเลย เห็นเลขไมล์แล้วตกใจฮะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องก่อน ไม่รู้สภาพห้องเครื่องเป็นยังไงบ้างฮะ เดี๋ยวไปดูพร้อมกัน ก็ต้องบอกก่อนครับ อันนี้ ผมว่านะ รถปีสิบเจ็ด อ่า โอเค นี่นะ รถปีสิบเจ็ด ได้จากข้างบน ให้หัวน็อตเดิมนะฝาเดิมสวยเลยเนี่ยติ๊กเกอร์ ยังอยู่เลยเนี่ยติ๊กเกอร์นะ เออฝาเดิมสวยจริงคันนี้ นี่นะ นี่ดูเพจ ป้ายมคมีครบ แบตใหม่ด้วยแบตเดือนสามปีหกแปดอืมคานหน้าสวยนี่นะ โอ้โหเนี่ยมองเห็นชัดเลยส่งลูกศร เอออันนี้สวยสวยจริง นะฮะปั๊ม เอ บี เอส เครื่องแห้งๆนี่เปิดเครื่องอยู่นะ เออสวยเลยคันนี้ น่าใช้ <coughs> อ่ะมาสรุปให้ฟังคันนี้นะ ตัวเอ่อเป็น Toyota Revo นะตัว สองจุดสี่ J Plus ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมคันนี้เลขไมล์ สี่หมื่นแปดพัน เอ้ย สี่หมื่นสี่พัน นะสี่เออน่ะประมาณ สี่หมื่น นะเลขไมล์ สี่หมื่น กว่านะครับผมราคาตั้งไว้ครับ สามแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ได้ประกันเครื่องเกียร์ไปเลยสองปี สองหมื่น โลครับบริการฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการ นะส่งฟรีให้อีกทั่วประเทศเลย ครบๆแล้วประกันโครงสร้างไปอีกถ้าเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงหรือกอไม้นะรับซื้อคืนเต็มจำนวน คุยกันแบบนี้เลยตรงๆชัดๆนะฮะ นี่แบบนี้เอาไปยังไงก็คุ้มนะเลขไมล์น้อยมากบอกเลย คันนี้สวยนะไม่ต้องพูดเยอะใครเห็นแล้วชอบก็รีบทักมาแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกว่าจะมีแค่คันเดียวนะที่ไม่ไม่หลักหมื่นนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีอีกกี่คัน แต่ตอนนี้เห็นคันเดียวแต่มันจะมีเข้ามาเพิ่มหรือเปล่าหลังจากลงคลิปนี้นะเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีนึง นะโอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวว่ากันคลิปต่อไปนะฮะคันนี้ดอกเบี้ยพิเศษมีด้วยนะต้องทักมาคุยโอเคประมาณนี้แล้วเดี๋ยวว่ากันสวัสดีครับ